โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูกันด้วยนะ วันนี้แล้วก็มาไต่ rank สี่สี่ กันในเกม Free Fire นะทุกคนเออ ก็ re-rank กันมาแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างต้องมานั่งไต่กันใหม่นะทุกคนก็ ตาแรกแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า
สุ่ม ไอ ดี Free Fire เก้า บาท วี เอส เก้าสิบเก้า บาท อันไหนจะคุ้มกว่ากันมาดูกันเลยครับ เก้า บาทมันจะได้เกลือนะทุกคนผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่เลยไปสุ่ม เก้าสิบเก้า บาทกันเลย นี่ครับได้เป็นปืนซองควงอัพเวลนะทุกคนนี่เข้าเกมมาก็มีพร้อมท่าเต้นเวลเจ็ดให้เลยนะทุกคน เว็บนุกเกอร์โซนมีระบบอัตโนมัติเติมเพชรด้วยนะครับ เพียงใช้ ยู ไอ ดี แล้วก็มีรหัสขายด้วยหลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคุ้มๆเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
อุ้ย มีตัวอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อ้าว มีตัวฟรีอยู่สองตัวเรียบร้อยแตกสองไป อีกสองตัวอยู่ไหนเอ่ยโอ้ยแล้วเพื่อนโดนยิงโอ้ยอยู่นี่ไงเจอแล้ว มาดิ ลากหัวไปล้มไปสามแล้วเลยแค่ตัวเดียวนะอุ้ย มันยิงมาจากด้านบน โอ้ย เอ็มห้าร้อยซะด้วย นัดเดียวผมแตกเลยนะ ถ้าเกิดว่ามันยิงหัวผมเนี่ย พันยานก่อน ไป รอมันลงมาแล้วกัน ยังไงมันก็ต้องลงมานะทุกคน ปาระเบิดดักไปตรงนั้นอุ้ยแล้วมันลงมาแล้ว นี่ปาระเบิดไปก่อน แล้วไงยิงไปเรียบร้อยโอ้โห ลากหัวคมๆไปครับ เก็บไปสี่สำหรับตาแรก ก็เข้าสู่ตาที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็ได้ซื้อไบสันมานะทุกคน ดูว่าตานี้เขาจะชนะเราได้หรือเปล่าหรือว่า เราจะสองศูนย์เขานะ ว่าแต่อยู่ไหนเอ่ยไม่เห็นร่องรอยเลยอุ้ยนี่ไงโอ้โหตั้งวาไปล้มหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโอ้โหแล้วเพื่อนจัดการไปเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอยู่ด้านในหรือเปล่า กระโดดปาดมาเจอเรียบร้อยสับตะโขบไปเรียบร้อยล้มไปอีกสอง ตัวท้ายครับทุกคน ตัวท้ายอยู่ไหน เฮ้ยแล้วอยู่เหมือนตรงโกดังตรงนั้น แล้วไง ยังไงมันออกมาอุ้ยแล้วเรียบร้อยเพื่อนจัดการ ก็สองศูนย์ครับยัง easy อยู่ ดูเหมือนว่าเกมนี้น่าจะจบไวนะทุกคนจิ๋มผจญภัย ชื่ออะไรครับเนี่ย ตาที่สามไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมนอกจากเกาะนะ เพราะว่าเก็บเงินไว้เผื่อเขา สวนมาอะไรเงี้ย แล้วตัวเจอตัวไกลไง ยังไง ล้มเรียบร้อย ตัวหนึ่งตองตะโคไป โอ้โห สงสัยเพื่อนยิงไปเจ็บแล้ว อุ้ยแล้วตัวที่สามมาแล้วยังไง เรียบร้อยล้มไป ตอนนี้จะเก็บหมดอีกหรือเปล่า อีกตัวอยู่ไหนอยู่ในบ้านชัวร์ไอ้บ้านหลังนี้ ดูกันว่ามันจะ อุ้ยนี่ไงลงมาแล้วโอ้เรียบร้อย ลงมาอย่างนี้โดนงัดหัวแตกไปสามศูนย์ครับ เก็บสี่เหมือนเดิม เข้าสู่ตาสุดท้ายนะทุกคนมาดูว่าฝั่งผมเนี่ยจะปิดเกมเขาได้หรือเปล่า ยังไงโอ้โห แล้วเดินมาอย่างนี้ เรียบร้อย เพื่อนยิงไปแตกอีกตัวหนึ่ง ตัวนึงไง เรียบร้อยล้ม ตัวหลังรู้ว่าโอ้โหมาอีกแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับทุกคน ชนะไปสี่ศูนย์แบบ ไม่ได้ออกแรงอะไรมากนะครับ เพิ่งจะสองนาทีเองเนี่ยทุกคน เกมไวมากนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกเกมกันดีกว่าครับ ไป ก็เข้าสู่เกมที่สองเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็ สกอร์ศูนย์ศูนย์เลือกเป็น เอ็ม ห้าร้อย มา เอามายิงหัวเล่นๆนะทุกคนแล้วเจอตัวหน้ายิงไป ยิงไปโอ้โหไม่โดนสักเม็ดเลยว่ะ ยิงแต่ล้มโอ้โหแล้วซ้อนมาสองตัวแล้วยังไงโอ้โหแล้วผมล้ม โอ้ยสามตัวทุกคนอะไรอ่ะ เพื่อนไม่มาค้ำเลย แล้ววันนี้ฝั่งนู้นก็ล้มไปเหมือนกันตัวหนึ่งแล้วเพื่อนยิงอยู่ยังไง โอ้โหแล้วล้มไปอีกสองครับ โอ้โหแล้วเหลือแค่คนเดียวครับทีมเราจบแล้วจังหวะจังหวะนี้ เอออย่างนี้ค่อยมันหน่อย ดูแบบ จะได้แบบใช้ฝีมือต่อสู้หน่อยนะทุกคนเออ เอาเฮ้ย เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้มันปรบมือเหรอ ได้เดี๋ยวเจอกัน และเกมที่สองได้เริ่มขึ้นแล้วผมมาหลบจังหวะนี้ก่อนนะ ขออภัยครับทุกคนเมื่อกี้พูดผิดมุมนี้นะเออจะเจอแล้วโอ้โหเข้าหัวไปเม็ดหนึ่งยังไงโอ้โหแล้วล้มไปหนึ่ง แล้วเพื่อนเรียบร้อย เพื่อนช่วยยิงไว้โอ้โหแล้วเพื่อนล้ม เราเดี๋ยวเพื่อนเราพันยาอยู่แต่มันเหลือแค่ตัวเดียวละไหวชิวชิว ไหวชิวไหวชิว มา ปรบมือใช่ไหมมึงอะมานี่เรียบร้อย เจอไปโอ้โหแล้วได้ซองควงมา เจ๋ง ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งนะทุกคนผมก็ได้ทำการอ้อมมา เรียกว่าอ้อมล้อมโลกเลยก็ได้ โอ้แล้วเพื่อนล้มไปหนึ่งแล้วเพื่อนยิงล้มไปหนึ่งนะทุกคน โอ้ยแล้วฝั่งนู้นล้มสอง ยังไง ผมจะได้ออกแรงแล้วบ้างหรือเปล่าเออแล้วตัวนู้นตัวไกลยังไงเรียบร้อยให้แบบแดงๆเถือกๆยืน เอ เอฟ เค อยู่ก็โดนไป เจอแอคกลับหน่อยเป็นไงล่ะ ตอนนี้สกอร์สองหนึ่งแล้วผมก็ได้ทำการอ้อมมาเช่นเดิม และอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์กันทั้งนั้นเลย แล้วก็ชาร์จกันเลยแล้วกัน เขาตั้ง ice wall ไปแล้วยังไงแล้วผมขึ้นไปดีกว่า เจอตัวยืนอยู่โป้งโป้งล้ม ยังไงซ้ำไปก่อนตัวหนึ่งกระโดดมา หนีก่อนแล้วอุ้ย ยิงโดนได้ไง ตอนนี้เพื่อนเราเหลือสองคนแล้วครับ อุ้ยโอ้เพื่อนเราเหลือหนึ่งคนแล้ว สองหนึ่งเพื่อนไหวไหม ไหวไหม เพื่อนเราชุบกันแล้วนี่ว่าทุกคนสองสองแล้ว เพื่อนเราไปทำอะไรอยู่ตรงโน้นน่ะ ศัตรูอยู่นี่เพื่อนเดี๋ยวเรา mark ให้แล้วกันนี่ไง ตรงนี้เลย เพื่อนทำอะไรกันอยู่ แล้วไงแล้วเบอร์สี่วิ่งมาแล้ว ทางฝั่งศัตรูล้มไปหนึ่ง โอเคเราไปนั่งภาคกันดีกว่าผมตายแล้วยังไง เบอร์สี่ คนนี้ยังไงถือ เอ็ม ไฟ ไป มีเจาะไอ้ว่าแตกแล้วยังไงม้วนมายิงโอ้โหโดนล้มว่ะ แล้วเขาชุบกันขึ้นมาแล้วไง แล้วคนนี้ถือ Woodpecker สองกระบอก ยังไงวิ่งติดวิ่งติดเอาเอา วิ่งติดเป็นไรเนี่ยเอาเอาเอาเรียบร้อย โดนไปสองสองแล้วเอาแล้วเขาเต้นแอคกลับครับทุกคน วิ่งมาแล้วสกอร์สองสองอยู่ ว่าจะไปเอา airdrop นะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะลุมโถมมาที่ผมหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนก็ไม่ได้มาตรงนี้เลย หรือมาคนหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะ แล้วมีตัววิ่งมา โอเคเพื่อนวิ่งมาชาร์จแล้ว สวย โอ้ยแล้วตัวยิงไกลผม โอเคได้ซอง X มา แจมอยู่แจมอยู่ โอ้ยแล้วตัวหน้ามาแล้ว โอ้โหอุ้ยโคโน่ว่ะ มาดิ มาดิ นี่ยิงในโคโน่ ตั้งวอลช่วยเพื่อนก่อน เบอร์สามไหวไหม โอ้ยแล้วมันอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวปาระเบิดดักไปก่อน เฟี้ยว โอ้โห แล้วเพื่อนล้ม โป้ง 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 เรียบร้อย สามสองแล้วทุกคน เดินทางกันมาถึงตาสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ผมจับสไนกับลูกซองเอกนะ ไว้ยิงไกลแล้วก็เข้าไปชาร์จเลย นี่แล้วเราเจอตัวยืนอยู่ อุ้ยกะจะลิงหัวซะหน่อย โดนตัว โอ้แล้วเขามีปฏิกิริยาตั้งให้วอลไป โยนระเบิดไป โอ้แต่ว่าเพื่อนซ้ำไปแล้วนะ อยู่ด้านบน ตรงนี้ก็มี ยิงไปก่อน เรียบร้อยล้ม แต่เพื่อนเราก็ล้มเหมือนกัน ตอนนี้เหลือสองสอง เหลือผมกับฝั่งศัตรูนะ แล้วอยู่คนด้านบนไง ล้มเรียบร้อย โอ้แล้วเพื่อนเราก็ล้มเหมือนกัน ตอนนี้เหลือแค่ผมกับมันและหนึ่งหนึ่ง ยังไง มันอยู่ไหน อุ้ย อยู่นู่นไง เดี๋ยวซ้ำตรงนี้ไปก่อน เรียบร้อย เนี่ยจะได้แบบหนึ่งหนึ่ง โอ้แล้วมันตั้งไอ้วอลผมอ้อมไปแล้วกัน ผมมีซองเอ็กผมไม่กลัวใครทั้งนั้น ซองหิมะ มวนดัมบกอตแล้ววิ่งสวนกันมา ยิงไป โอ้แล้วเขาก็โดดลงไปด้านล่าง ยังไง ผมส่องดูดีกว่า มันก็ไม่อยู่แล้วนะ ผมลงเล่นด้านล่างดีกว่า อยู่ไหน ไม่ใช่ว่าแม่งกระโดดมายิงหัวผมตายนะ เสียฟอร์มไปนะ อุ้ย ใน skill ไฮเมอร์ว่ะ มันปล่อยโดนมาแล้วยืนอย่างนี้ โอ้เรียบร้อย ยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็โดนสับสนายไปครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับการไต่ rank สองตางผมนะ ก็คลิปก็จะประมาณนี้ แล้วไปต่อกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปก็คือ อี พี นี้อาจจะไต่จนถึง rank แดงนะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม